ยืนดักอยู่เนี่ย ใช่เหรอ เราทำอะไรผิดอ่ะ
ทำไมผิดไม่รู้ ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ฝ่าไฟแดงนี่
บ้า
ทีทำไมไม่หยุดนะครับผมไฟสัญญาณไฟขึ้นแล้วต้องหยุดแล้ว
ยังไม่ขึ้นเลยดูอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
แล้วเข้าใจไหมเรา
ดูกล้องไหม
เยี่ยม
สีเขียว
เรา
สีเขียว
สีเขียวค่ะ
ไฟเขียว
ไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นเหลืองด้วยค่ะ
ไม่ใช่ละ
เราต้องหยุดแล้วนะที่หลังเราต้องหยุด
ไฟเขียวครับเลี้ยวไฟเขียว
ไฟเขียวค่ะไม่ได้ขึ้นเหลืองเลยค่ะจริง
เหลืองแดงแล้วครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เราออกตรงนี้เราแดงแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เถียงเลย
คุณขับเยียบได้เดี๋ยวให้ไปดูเอาเองครับ
ไม่ไม่ไป ผมมี ผมมีกล้องบันทึกอยู่
ไม่ใช่บอกว่าบอกว่าเราอะออกมาสีเหลืองแล้ว
เขียว ผมเลี้ยวอะเขียวเลย
อ่าโอเคไหม
ไม่ไม่ผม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 ขอเคลียร์ตรงนี้เลย ขอเคลียร์เลย ผมมีกล้องดูอยู่
ไม่ใช่บอกว่าบอกว่าเนี่ยออกมาทางนู้นน่ะมันเหลืองแล้วเข้าใจไหม
เหลืองที่ไหนเขียวผมเลี้ยวมายังเขียวอยู่เลย
นี่ ผมจะบอกพี่ให้พี่มาออกตรงเนี้ยมันแดงแล้วตรงเนี้ยเข้าใจไหมแล้วนี่ ผมอธิบายให้ฟังว่า
ผมมันทำไมผมจะไม่รู้ ผมขับตรงนี้ทุกวัน
ก็ผมก็ไม่
แล้วผมก็รู้ว่าคุณดักกันอยู่นี้ทุกวัน
พอรู้ไงก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่เข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมผมผมขอขอจดชื่อหน่อย
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยเข้าใจไหมผมบอกว่าพี่ออกมาทางนั้น
แล้วเรียกผมทำไมแล้วผมผมก็ไม่ผิด
ไม่ใช่ผมจะ ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าผิดไงผมบอกว่าอธิบายว่าทางนั้นมันเหลืองแล้วเข้าใจไหมให้พี่
ๆเออพี่ไปเถอะโอเค
ไม่มีเหลืองเขียว
ใจเย็น หรอ ครับ เอาน้ำผมโอเคผมยอมพี่อ่ะโอเคผมยอมพี่อ่ะพี่นะ
เออไปไป ไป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 พี่ไปเถอะไปเถอะไปเถอะพี่เออโอเคค่ะ
ผมยอมพี่อ่ะ เข้าใจไหมผมอธิบายให้พี่ฟัง
ผมขอขอเบอร์หมวกหน่อยฮะ
ผมอธิบายให้พี่ฟังผมไม่มีอะไรอยู่แล้วเข้าใจไหม
ขอเบอร์หมวกหน่อย
เข้าใจไหมว่าผมอ่ะอธิบายให้พี่ฟังว่ามันเหลืองแล้วเพราะพี่ออกมาตรงนี้มันแดงแล้วเข้าใจไหม นะ
พี่มันเขียวจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรเสียงผมอัดคืออยู่ในนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมึงก่อน มามั่วแล้ว
เราว่าเขียวเราก็อยู่เขียวเราเลี้ยวมาเขียวถ้าเกิดเหลืองอะไรจะบอกเลยว่ามันเหลืองไปเถอะ ดีอะโดนบ้างโดนบ้างอย่างเงี้ยไม่คือมันก็กลัวแล้วแค่นี้มันก็กลัวแล้ว